คั่วไก่ครับวันนี้ อันนี้ก็ ย่างนกกระทานะครับ แบบแซ่บครับ
คนอย่างเลยคนอย่าง
นี่เด้คนย่างนี่นี่นี่ สาวสวยจากแหลมฉบังนะครับ
ไก่นั่น
อ่าใกล้ๆครับ อันนี้ อันนี้
แตกร้อย
อย่าเข้ามาใกล้นะดิ แค่สักหน้าแล้วบ่ เออย่างย่างย่าง สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ คือเก่านะครับ เห็นกับเขานะครับ
โอ้ยเฮียได้
นี่ ไก่บ้านครับไก่บ้าน เสพซักนะครับ มาจากแหลมฉบังนะครับ อันนี้ขาใหญ่แหลมฉบังกันเนี่ย นี่ครับกำลังล่นครับ เก็บรายละเอียด ขนเล็กขนน้อยนะครับ มื้อนี้สิเฮ็ดคั่วไก่ครับผม รอติดตามครับต่อไปกับชำแหละไก่นะครับ เสียบซักเห็ดแบบไว้เลยครับ จวดจวดจวด พุ่นแล้วโอ้โห มือเสียบเลยครับเนี่ย สมัยอยู่บ้านนี่เฮ็ดงานเคียงเหนือนะครับ ปาดอย่างเดียวนะครับ
เรียกขวดขาย
อ่า นี่ครับ
โอ้
ชำแหละเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับล่อปรุง
นิ้วขาด
<laughs> นิ้วขาด หัวไก่คือมีนิ้วคนดิ สับเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ เครื่องปรุงก็มีอย่างไรครับ ชูรสเกลือ ซอสหอยน้ำปลา
เคียง
พริกพริกแกง แล้วก็ ใบกะเพรานะครับ แค่นี้แหละครับ ซับนี่ก็แซ่บแล้ว รุ่น เบิ่งที่ล่ะซับจึกจึกจึกรถเนี่ย <laughs> คั่วไก่ครับวันนี้ อันนี้ก็ ย่างนกกระทานะครับ แบบแซ่บครับ
คนอย่างเลยคนอย่าง
นี่เด้คนย่างนี่นี่นี่ สาวสวยจากแหลมฉบังนะครับ
ไก่นั่น
อ่าใกล้ๆครับ อันนี้ อันนี้
แตกร้อย
อย่าเข้ามาใกล้นะดิ แค่สักหน้าแล้วบ่ เออย่างย่างย่าง ต่อไปปรุงนะครับ ผงชูรสอื้อคนว่า
เฮ็ดให้มันรุดมือ
อ๋อคือแน่นอนแต่ว่าผงชูรส ซอสหอยครับ ใส่ลงไป โอ
เราพร้อมบอกมันเป็นทัน
้
อืม
ใส่น้ำปลาครับ น้ำปลาแท้ตาทิพรส แล้วก็ใส่พริกแกงครับ
โอ้คักเหรอ
โอ้คักคักคักสุดยอดเลย
ปกติเหรอคะ
<laughs> พี่ก็หักดิ
ตัวมา
เอาวะ มาใส่เย็นยังไงอะ
อืมโซเดียม
ดีกว่าน้ำไหม มันท่านจะใส่ยังสับเนาะพ่อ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 เนาะ
โซเดียมมันจะทำนะคะ
โซเดียม
ใส่อะไรเนี่ย
ตัวบวมเลย
ใส่รสดียังไม่ใส่เกลืออยู่ตอนเนาะนกกระทาก็ได้ แล้วก็ใส่น้ำล้างครกนะครับ ทำง่ายๆสไตล์เซฟซักคำมานี่ นี่นี่เห็นไหมเนี่ย
โปรตีนสัตว์
พบพบหน้าก็เจอเจอหน้ากับทักทายเลยนะครับ
นี่
หามยืมเงิน
ยืดผมมาใหม่เนี่ยฝากติดตามร้านนี่นี่ยืดผมมาใหม่
ว้ายแซ่บยังนี่
ยืดผมมาใหม่ฝากติดตามร้านนี่ร้านเลยยืดผมมา
แต่พี่ชาย
เอ
บ่
อ
ตรงของมัน
เดี๋ยวเราไป แล้วเรามาเสียบาเนี่ย
เดี๋ยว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 
เฮ็ดเฮ็ดยังต่อบาเนี่ย
นะข้างอ่อนแล้ว
ขว เออ
จะแซ่บเนาะ ไปกินน้ำจากหน่อยไหมคะ
อืม
ใส่น้ำแล้วนั่น แล้วก็ใส่ใบกะเพราตามหลังนะครับตอนสุกนะครับ
ขนาดพี่น้อยบอกใส่อีกก็ได้ครับ
อ้าวคือใส่ดูเถอะนอกบาเนี่ย เอาละเอาละ
มีน้ำสด
อืม
ไปพ่อพ่อ
มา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 
คนเขาๆกันเนี่ย
คนอยู่คนคนอยู่หมดเตาคุณ
เป็นไรเงี้ย
คือนี่นี่โปรตีนเลย
ขัวครับขัวขัวขัว เอามันเด็ดแดดนะครับ สุดยอด เสียบกับเหือแตกระบาดนี่ โอ้เห็นหมดละ นี่ละ โอเค ขัวที่มาจักประมาณจักชั่วโมงครับซักเซฟ
นะ ชั่วโมงนึงครับชั่วโมงนึง
โอเคโอเคเดี๋ยวอีกชั่วโมงหนึ่งเรามาดูนะครับ นี่ เป็นไงไข่นกกระทาแซ่บปะนกกระทา <laughs> คั่วต่อไปอีกหนึ่งชั่วโมง นี่ครับ สีสันและหน้าตา สวยงามทีเดียว เราติดตามครับ หนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งหมอนะครับอ้าวเซฟเปิดฝาได้เซฟ
โอ้ยบาดนี้ นี่
โอ้โห ใส่ผักครับผมใส่ผัก จวดจวดจวดหิวเขาแล้ว สุดยอดเลย กะเพรากับ เกิดเองนะครับไม่ได้ปลูกครับ ใส่ลงไปอ้าวคนคนคน อ้าวหอมเนาะ สุดยอด
เด็ดเป็นเด็ด
ไก่ ถ้าเป็นเป็ดเนี่ยที่สุดยอดว่ามันก็เหนียวนะเป็ดเนาะ อ่า สุดยอดสุดยอด ต่อไปก็ ตักเสิร์ฟได้เลยครับผมเป็นอันเสร็จสิ้นครับ สำหรับคลิปนี้ก็โอ้เกือบเกือบควม
โอ้โห
<laughs>
เดี๋ยวไม่ได้กินด้วยนี่
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวไปกินข้าวนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับขอบคุณหลายๆครับ